สวัสดีค่ะเด็กๆ เดี๋ยววันนี้เรามาทบทวนตัวอักษรภาษาอังกฤษกันก่อนนะคะ ตัวอักษรภาษาอังกฤษ A ถึง Z ตัวแรก A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z ต่อไปทบทวนตัวเลขนะคะ O N E 1 1 O N E 1 1 T W O 2 2 T W O 2 2 T H R E E 3 3 T H R E E 3 3 F O U R 4 4 F O U R 4 4 F I V E 5 5 F I V E 5 5 S I X 6 6 S I X 6 6 S E V E N 7 7 S E V E N 7 7 E I G H T 8 8 E I G H T 8 8 N I N E 9 9 N I N E 9 9 T E N 10 10 T E N 10 10 อ่ะ ต่อไปทบทวนสีค่ะ R E D red สีแดง R E D red สีแดง Y E L L O W yellow สีเหลือง Y E L L O W yellow สีเหลือง P I N K pink สีชมพู P I N K pink สีชมพู G R E E N green สีเขียว G R E E N green สีเขียว O R A N G E orange สีส้ม O R A N G E orange สีส้ม B L U E blue สีน้ำเงิน B L U E blue สีน้ำเงิน P U R P L E purple สีม่วง P U R P L E purple สีม่วง B R O W N brown สีน้ำตาล B R O W N brown สีน้ำตาล S K Y B L U E S K Y B L U E sky blue สีฟ้า W H I T E white สีขาว W H I T E white สีขาว B L A C K black สีดำ B L A C K black สีดำ G R E Y gray สีเทา G R E Y gray สีเทา 1 สัปดาห์มีกี่วันคะเด็กๆ 1 สัปดาห์มี 7 วัน Sunday วันอาทิตย์ Sunday Sunday วันอาทิตย์ Monday วันจันทร์ Monday Monday วันจันทร์ Tuesday วันอังคาร Tuesday Tuesday วันอังคาร Wednesday วันพุธ Wednesday Wednesday วันพุธ Thursday วันพฤหัสบดี Thursday Thursday วันพฤหัสบดี Friday วันศุกร์ Friday Friday วันศุกร์ Saturday วันเสาร์ Saturday Saturday วันเสาร์ วันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะคะเด็กๆ เด็กๆ อย่าลืมทบทวนสิ่งที่คุณครูสอนไปในวันนี้ด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ